ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชคและปู่ดำนำโชคค่ะ มื้อนี้กะทุกผู้ทุกคนก็คงจะได้โชคลาภจากแม่ครูไปทุกคนแล้วค่ะ ที่ดูไลฟ์สดตอนเช้านะคะ แต่แม่ครูไก่ให้หาศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์นี่ไปค่อนข้างนั่นนะคะห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์นี่คือให้เนาะค่ะ เพราะว่าเอ่อแม่ครูจะฝันพ่อปล่อยตัวเลขเนาะค่ะ เพิ่นเพิ่นกะเอาหมอลำไปขึ้นเล่าเขาเนาะค่ะ คือศูนย์สี่เนาะค่ะศูนย์สี่แม่ครูก็ขึ้นไปศูนย์ห้า แล้ววันสุดท้ายท่านก็มาย้ำนะคะมาย้ำแต่จริงๆแล้วแม่ครูจะซื้อไปแล้วนะคะ จะมีศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าแม่ครูก็บอกทุกคนเนาะค่ะว่าซื้อไปแล้วเด้อ แล้วแม่ครูก็ฝันว่า เอ่อเลขของปู่น่ะเพิ่นเพิ่นคงจะเข่าแล้วแต่จะเป็นบนเนาะค่ะจะเป็นบนเว้าแล้วขนคิงลุกค่ะ เพราะว่าเป็นอย่างทึ่งเป็นบนเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า เอ่อแม่ครูเห็นหมอลำไหมคะเห็นหมอลำอยู่เทิงอยู่เทิงเอ่อ เทิงเทิงไอ้เล่าเข่าเห็นไหมค่ะแม่ครูก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าเลขปู่มามันจะเป็นข้างบนเนาะค่ะตอนนั้นศูนย์หามันอยู่ข้างล่างแม่นบ่คะที่นี่เพิ่นก็ตีปี เอ่อปริศนาเนาะค่ะให้ให้เฮาเป็นลักษณะจังซั่นแม่ครูก็เลยว่า งั้นเอาห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เนาะค่ะ ละผ่านไปอีกเนาะค่ะแม่ครูก็มาฝันอีกว่า เพื่อนที่ เพื่อนที่ไปอยู่ต่างประเทศนะ เพิ่นเพิ่นไปอยู่หลายปีแล้วเด้ค่ะเป็นสิบสิบปีแล้วเนาะค่ะ เพิ่นกลับมาเนาะค่ะแม่ครูเคยฝันเห็นเพิ่นเที่ยนึงแล้วเลขมันออกตัวเดิม ตัวเดิมบ่แม่นของงวดที่แล้วเด้ค่ะบ่แม่นของงวดที่แล้วอีหยังจังซี่เด้ค่ะแม่ครูก็เลยตีว่า ตอนที่เลขปู่ออกสี่งวดติดเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะค่ะก็จะมีเจ็ดห้า มีสิบห้าเนาะค่ะแล้วมีเจ็ดศูนย์เนาะค่ะแล้วก็มีห้าศูนย์เนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่า สี่ตัวเนี้ยมันจะมาตัวหนึ่งมันจะมาตัวหนึ่งมันจะกลับมาตัวหนึ่งที่นี่ แม่ครูเลยมาตีความหมายอีกว่า มันจะเกี่ยวกับหมอลำเนาะค่ะถ้าหมอลำมันก็จะมีสองคู่คือห้าศูนย์กับเจ็ดกับเก้าศูนย์เนาะค่ะแม่ครูก็เลยบอกลูกศิษย์ทุกคนว่า ให้พากันซื้อเอาเด้อเก้าศูนย์กับห้าศูนย์แม่ครูซื้อไปแล้วเด้ซื้อโดนแล้วเนาะค่ะ ก็มี เอฟ ซี คุณยายเนาะค่ะคุณยายเพิ่นก็บอกว่าแม่ครูอันคุณยายอันซื้อบ่เป็นอ่ะซื้อให้แน่เนาะค่ะแม่ครูก็เลยซื้อให้เนาะค่ะเพิ่นก็ได้อยู่เนาะค่ะประมาณ สองหมื่นห้าพัน เนาะค่ะก็ดีใจนำคุณยายเด้อค่ะคุณยายที่อยู่กรุงเทพนะคะค่ะเอ่ออีกอันนึงเนาะค่ะมื้อสุดท้ายเนาะค่ะคือมื้อเช้านี่แม่ครูก็ไลฟ์สดเนาะค่ะ โอ้ยกะฟ้าวเฮ็ดน้ำปูเนาะค่ะถวายของเนาะค่ะนี่นี่แม่ครูจะถวายแบบนี้เนาะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนี่ค่ะบอกแล้วเนาะค่ะบอกบอกบอกแล้วบอกอีกเนาะค่ะนี่แม่ครูจะถวายและก็จัดดอกไม้ด้วยตัวเองวันนี้นี่ค่ะ จัดดอกไม้ด้วยตัวเนาะค่ะ สวยสวยแบบสไตล์แม่ครูเนาะค่ะสวยแบบสไตล์แม่ครูจัดดอกไม้เนาะค่ะ ค่ะก็คืออ๋อวันสุดท้ายก็คือท่านมาบอกบอกง่ายๆเนาะค่ะบอกง่ายๆแม่ครูก็ตีความความหมายตัวเลขของปู่น่ะง่ายๆคือกันเนาะค่ะคือบอกว่าเพิ่นบอกว่า ให้เอาหมอลำขึ้นบ้านปู่ให้หน่อยเนาะค่ะแต่แม่ครูจะตีแค่เฉพาะบ้านเลขที่เพิ่นคือสองห้าศูนย์เนาะค่ะสองห้าศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์ ศูนย์ห้านี่เฮาต้องตั้งไว้แม่นบ่คะสองห้าแม่ครูบ่เอาเด้ค่ะ แม่ครูจะเอาสามห้าของเพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่นบอกเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเดี๋ยวก็เลขขันเนาะค่ะเลขขันแม่ครูก็ให้ทุกคนมึงแล้วอันสุดท้ายเนาะค่ะนี่เห็นบ่แต่ยังไงปู่ก็ยังเห็นศูนย์อยู่เหมือนเดิมเมื่อคืนปกติพวกแม่ครูจะบ่ขอเด้ค่ะบ่ขอมือสุดท้ายเนาะค่ะเพราะว่าขอแต่ละครั้งแม่ครูหมดไปประมาณ สองพัน สามพัน เนาะค่ะก็คือหนึ่งเราต้องซื้อของนะคะซื้อของแล้วก็เวลาเพิ่นมาเพิ่นก็เอาขันใส่แล้วก็จะแจกเงินกลับคืนให้ลูกศิษย์เนาะค่ะก็คือเป็นประมาณ สองถึงสามพัน เอฟ ซี ถ้าผู้ใดเอ่อบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะค่ะจะบ่รู้เนาะค่ะนี่แหละค่ะแม่ครูถึงบ่บ่ค่อย บ่ค่อยอยากเอ่อ เชิญอีกมื้อสุดท้ายจังซี่เนาะค่ะมันสิได้ใส่มันสิได้ใส่ค่าใส่จ่ายเข้าไปอีกเนาะค่ะแม่ครูก็เลยแบบเออ มันมันต้องต้องมาเนาะค่ะก็ต้องให้ก็เลยว่าเอาเอาเนาะค่ะแม่ก็เลย ขอนะคะเพิ่นก็เลยบอกว่า ถ้าศูนย์ไม่มาจะเป็นหนึ่งทันทีแต่ยังไงปู่ก็ยังเห็นศูนย์อยู่เนาะค่ะเห็นศูนย์อยู่ก็แสดงว่าบ่ทันได้เปลี่ยน แม่ครูเลยอธิษฐานเนาะค่ะแม่ครูเอาไปทิมแล้วแม่ค่ะแม่ครูเขียนห้าศูนย์ เก้าศูนย์ ห้าหนึ่งเนาะค่ะไว้ไว้หิ้งปู่แม่ครูเอาไปทิมแล้วเสียดายบ่ได้ให้มึงเนาะค่ะแม่ครูเขาก็เจ็บเก็บมือเศร้านี่แหละค่ะแม่ครูแล้วกระดาษแผ่นนั่นไปทิมไปทิมขยะแล้วเนาะค่ะ เอ่อแม่ครูเสียงเนาะค่ะแม่ครูก็เลยฝันหั่นล่ะค่ะฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะว่าปู่บอกว่า ให้เอาหมอลำเนาะค่ะให้เอาหมอลำมาตั้งไว้เอาฮ้านหมอลำน่ะมาตั้งเฮียนปู่เลยตั้งแล้วแล้วให้กะไปกินข้าวได้เลยเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่า ก็จะอยู่บ้านเลขที่ปู่นี่แหละห้าศูนย์ ซึ่งห้าศูนย์แม่ครูก็ซื้อไปนานแล้วก็บอก เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะว่าซื้อไปนานแล้วนะห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ซื้อไปแล้ว อีกตัวหนึ่งแม่ครูจะมาซื้ออีกก็คือสามศูนย์เขาก็ซื้อมื้อเช้าสามศูนย์เนาะค่ะแต่ว่าห้าศูนย์ก็เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์เนี่ยแม่ครูไปซื้อนานนานนานมากแล้วอืมตองวดพุ่นละตั้งแต่ฝัน เขาขึ้นเล่าพุ่นละค่ะ เพราะว่า ตัวเลขของปู่เนาะค่ะค่ะค่ะขึ้นเนาะค่ะ ท่านบอกว่าให้ระวังแปดเนาะค่ะระวังแปด เพราะแปด เจ็ดมันดิ้นเพิ่นว่าเจ็ดมันดิ้น ให้ระวังแปดเพิ่นว่านี่ค่ะระวังแปด แล้วที่นี่ถ้าเจ็ดมันดิ้นมันออกมันจะเป็นแปดเนาะค่ะอันนี้บ่ได้บ่ได้ว่าเลขออกนะคอยมาเว้าเด้อค่ะเพราะว่าแม่ครูบอกไปแล้วนี่ค่ะ อันนี้ศูนย์อันนี้แปดเนาะค่ะเพิ่นว่าเจ็ดมันดิ้นคำว่าเจ็ดดิ้นนี้แสดงว่าไม่อยู่เนาะค่ะคือความหมายของเพิ่นว่าขึ้นบ้านปู่แม่ครูกับตีตัวนี้เนาะค่ะตีตัวนี้ขึ้นเห็นไหมคะขึ้นไหมจากสี่เป็นศูสี่เป็นห้าเนาะค่ะแล้วก็คือคืออ่าเฮาอาจจะตีบ่เป็นเนาะค่ะตีบ่เป็นเพิ่นก็เลยบอกเอาห่านหมอลำมาขึ้นเฮียนเพิ่นเนาะค่ะแม่ครูก็เลยว่าอ่ะต้องบ้านเลขที่แน่นอนก็เลยไปย่ำอีกค่ะไปย่ำหาศูนย์อีกเนาะค่ะใส่เต็มๆเลยหาศูนย์ ค่ะก็คงหลายๆคนที่ได้เบิ่งคลิปแม่ครูก็คงจะจะได้เห็นอยู่เนาะค่ะกับเพราะว่าแม่ครูก็เห็นคอมเมนต์หลายคนห้าศูนย์เนาะค่ะบ้านเลขที่ของปู่ห้าศูนย์แต่เฮาต้องยึดหลักว่า บ้านเลขที่ของท่านเฮาต้องเอาไว้ก่อนเนาะค่ะอันขึ้นเฮาก็จงคอยขึ้นเนาะค่ะขึ้นแม่ครูก็เอาอยู่แต่ค่ะบ่บ่หนักเนาะค่ะเพราะแม่ครูก็จะเอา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 ตัวหนักๆก็คือตัวเลขของท่านก่อนเนาะค่ะคือหาศูนย์นะคะแล้วก็มาหาหนึ่งเนาะค่ะเอ่อเจ็ดศูนย์แม่ครูก็หนักอยู่เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยแม่ครูจะทอๆกันแต่สามศูนย์น่ะแม่ครูเอาหน่อยเนาะค่ะเอาหน่อย เอ่อเลขหลักหน่วยเนาะค่ะเลขหลักหน่วยเห็นว่าคุณตาบอกแล้วเนาะค่ะ เอ่อมันอาจจะสามารถมาด้วยกันในงวดนี้คุณตาก็จะซื้อเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะแล้วก็ศูนย์แปดแปดศูนย์เราเราสื่ออยู่เนาะค่ะ เอ่อ แปดน่ะเฮ็ดจังไดมันก็มาแต่ว่าศูนย์น่ะเพิ่นว่าศูนย์น่ะมันไปได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะมันไปมันไปได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบเนาะค่ะ กับแม่นความเพิ่นนะคะเห็นไหมค่ะเพิ่นเพิ่นเน้นให้เลยได้ค่ะ เน้นให้เลยเนาะค่ะ เน้นให้ มันไปได้ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบเนาะค่ะ หนึ่งคือกันมันสามารถไปได้ทั้งหลักหน่วยหลักสิบแต่มันบ่เด่นเพิ่นก็มาขีดเส้นเส้นนี้เนาะค่ะแต่ว่า เห็นบ่คะเพิ่นเฮ็ดยามใดเป็นยามนั้นเนาะค่ะนี่มาเป็นทั้งศูนย์ทั้งแปดเลยเนาะค่ะเข้าเต็มเต็มศูนย์แปดหลักหน่วยมานำกันค่ะศูนย์กับแปด เอ่อสำนักนี้เนาะค่ะ แม่ครูค่อนข้างที่จะมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แม่ครูถึงบอกว่าไม่ต้องรอเลยเนาะค่ะบ่ต้องรอ บ่ต้องรอสำนักใดเลยรอสำนักนี่สำนักเดียวได้สำนักนี่กับปู่ดำนะ ค่ะเฮามีเฮามีดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะค่ะถ้าผู้ใดได้ได้รักจากนี่กับคุณตา คุณตาให้แม่ครูคนเดียวเนาะค่ะหลักกับบ่มี ช่องใดใดเลยสำหรับหลักหน่วยหลักสิบนะคะบ่มีผู้ใดใดจักช่องเพิ่นบอกคุณตาบ่ให้เนาะค่ะคุณตาบ่ให้ ให้มันตายไปไปกับคุณตาเนาะค่ะ <laughs> แต่ว่าคุณตาหกสิบกว่าแล้วเด้ <laughs> คุณตาก็คุณตาว่าเดี๋ยวสักมือนึงเอ่อ ตาสิเอ่อสอนให้เพิ่นว่าเนาะค่ะตาฮักแม่ครูคือลูกคือน้องคือนุงเพิ่นว่าฮักคือลูกคือหลานเดี๋ยวอ่า สีสีอันนี้ให้เนาะค่ะสีเอ่อ สีถ่ายทอดวิชาให้เนาะค่ะนี่แหละค่ะคือบุญวาสนาของแม่ครูนะคะค่ะจังใดกะขอบบุญขอบคุณคุณตาเด้อค่ะที่เมตตากรุณาแม่ครูเนาะค่ะที่ให้สูตรดีๆเด็ดๆมาเนาะค่ะ บ่พลาดจักเทียเนาะค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่นก็บ่พลาดเด้อค่ะ งวดที่งวดที่แล้วของเพิ่น เอ่อ แปดเก้าเนาะค่ะ อันนี้ของเพิ่นเขางวดที่แล้วเนาะค่ะกับเขา หลักหน่วยนะบ่พลาดจักเทียเนาะค่ะแต่ว่างวดนี้มันมาน้ำกันเลยเนาะค่ะ อันนี้ อีกสำนักหนึ่งเนาะค่ะ แตกเงินล้านเงินล้านแตกแตกสิบล้านด้วยเนาะค่ะแตกสิบล้านเลยเนาะค่ะ ท่านบอกว่า บ่เข่าสามงวดผมได้กำไรสิบล้าน เพราะผมก็ได้เลขวิ่งอยู่ เนาะค่ะผมก็บ่ได้ขาดทุนหลายผมก็ได้เลขวิ่งอยู่มากงวดนี้ ก็เอ่อ ตรงๆเลยได้ค่ะ ตรงๆศูนย์ห้าและก็สิบห้า มันบ่มีหม่องเขียนเนาะค่ะ คือ เพิ่นมั่นใจเลยเพิ่นมั่นใจละ อ่าหานี่เพิ่นให้แค่สองตัวเลยค่ะศูนย์ห้านี่ค่ะศูนย์ห้าเนาะค่ะสำหรับของปู่สกล แม่ครูเลขค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า เลขปู่น่าจะเข้าเนาะค่ะเพราะว่าปู่สกลการันตีแบบนี้ เฮ็ดจังได้ก็มาเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า ถ้าไม่เข้างวดนี้ปู่จะไม่ทำอีกเลยแม่ครู เนาะอันนี้ อันนี้แม่ครูเอ่อแม่ครูบ่ได้โทษบ่บ่ได้คุยกับพระอาจารย์เนาะค่ะเอ่อคุยกับเสี่ยเนาะค่ะเพิ่นว่าผมจัดหนักงวดนี้เน้นที่ห้าเนาะค่ะ แล้วมื้อคืนพวกแม่ครูได้ได้เอ่ออัญเชิญปู่เนาะค่ะลูกศิษย์เลยถามว่า ปู่ค่ะเลขตัวเดียวนี่คือตัวใดเพิ่นว่าห้า เนาะค่ะเพิ่นว่าห้า ถ้าพวกมึงเอาเอาเลขตัวเดียวห้าคือได้เงินเพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะแม่ครูก็เลยมั่นใจแห้งเนาะค่ะมั่นใจแห้งว่าน่าจะเป็นห้านี่แหละเนาะค่ะก็เลยเอาห้า นี่แหละค่ะคือตัวเลขของสำนักที่เข้าเนาะค่ะ จังใดแม่ครูก็จะติดตามให้คือเก่าเนาะค่ะลูกศิษย์ลูกหาหลายๆคนก็ถูกเนาะค่ะบ่ว่าจะอาจจะเป็นลูกศิษย์สื่อนะคะสื่อที่มานั่งอยู่นี่บางคนก็สื่อบ่ได้อันนั้นสงสารอยู่ค่ะ ก็บอกแล้วบอกอีกจักสิบอกจังใดเนาะค่ะก็ดีใจกับผู้ที่ได้เนาะค่ะก็ลองกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อค่ะ แม่ครูเชื่อว่าถ้าใครติดตามปู่ดำเนาะค่ะบ่อดค่ะ บ่อดเนาะ <laughs> ถ้าหลุดนะ แม่ครูมั่นใจบ่หลุดโดนค่ะ ปูปู่ดำนะหลุดหลุดก็แค่งวดเนาะค่ะ ถ้าจะเข้าสองก็หลุดหนึ่งบางทีก็เข้าสองหลุดสองนี่แม่ครูคือบ่ได้อวยบ่ได้ไอ้นี่ คือเพิ่นเฮ็ดจังใดเพิ่นเอ่อหลุดจังใดแม่ครูก็จะบอกแบบนั้นเนาะค่ะกะมื้อนี้กะสีแดงนำโชคอยู่ค่ะ วันนี้สีแดงนำโชคเนาะค่ะ เดี๋ยววันหน้ามันตรงกับมือเอ่อวันที่เท่าใดใส่สีใดคอยมาถามแม่ครูเนาะค่ะ เพราะศาสตร์ เอ่อศาสตร์สีนำโชคเนาะค่ะศาสตร์สีนำโชคนี่แม่ครูก็ได้มาจากครูบาอาจารย์เนาะค่ะ ที่เอ่อปู่กาฬสินธุ์เนาะค่ะท่าน สอนวิชาสีนำโชค สีอับโชค และก็สีที่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ในวันที่เราจะรับโชคลาภเนาะค่ะแม่ครูก็ค่อนข้างที่ มั่นใจแม่ครูบอกแล้วค่ะว่า ถ้าแม่ครูฝันเนาะค่ะถ้าแม่ครูฝันแล้วตื่นเช้าขึ้นมามีความอิ่มเอิบหัวใจเป็นอีหยังที่แบบ คือคือบ่อยากเอ่อ บ่อยากเว้าหลายมันเป็นมันเป็นคือจังแบบอวดอวดอ้างสรรพคุณคืออีหยังหลายๆอย่างจังซี่เนาะค่ะแม่ครูก็เลยบอกว่าเฮ็ดจังได๋แม่ครูก็ถูกเฮ็ดจังได๋เลขปู่ก็เข้าเนาะค่ะแม่ครูบอกเลยว่า เฮ็ดจังได๋ก็ถูกเลขงวดนี้ เฮ็ดจังได๋ก็ห้ามบ่อยู่เนาะค่ะแม่ครูว่าเนาะค่ะค่ะก็ดีใจกับทุกผู้ทุกคนที่ได้โชคได้ลาภจากปู่และแม่ครูก็เสียใจนำเนาะค่ะที่ปู่บ่ได้เนาะค่ะกะเฮากะมาติดตามปู่เนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้เด้อค่ะถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นเข้าไปใน YouTube ค่ะหรือเพจคำพาพาโชคนะคะเพจของเฮาจะเป็นแม่ครูกับ คำพาพาโชคนั่งคู่กันนะคะเรามีเพจปลอมด้วยนะคะเพจปลอมเขามีคนติดตามเป็นหมื่นเพจจริงมีคนติดตาม สี่พัน เนาะค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องหันมา ดูเพจจริงเนาะค่ะมันจะได้ ทันการแล้วก็บ่ได้ไปสนับสนุนผู้ที่เขา หากินกับผู้อื่นจังเสียนเนาะค่ะเพราะว่าตัวเลขของปู่ดำตอนนี้เนาะค่ะตอนนี้คือ แม่ครูบ่ได้ให้ช่องใดเนาะค่ะเพราะว่า บ่แม่นว่าบ่ให้ทีมงานเด้ค่ะให้แต่ว่าทีมงานน่ะเพิ่นบ่ได้มาสัมภาษณ์ซึ่งเฮาจะเอาให้เพิ่นก็บ่สามารถเอาให้ได้จังซี่แหมค่ะเพราะว่าบ่รู้ว่ามันเป็นหยังคือให้กันบ่ได้ ส่งคลิปก็ส่งบ่ได้จังซี่แหมค่ะมันเป็นย้อนยึกๆๆๆเฮาส่งบ่ได้เลยแหมค่ะเฮ็ดให้อยู่แต่ก็ส่งให้บ่ได้แล้วที่นี่แม่ครูไปหาหมู่เนาะค่ะไปหาหมู่เพิ่นก็เอ่อบ่ได้สัมภาษณ์คือเพิ่นบ่ได้เอ่อ คิดว่าคงจะบ่ได้ติดตามแล้วอีหยังเสียนแหมค่ะก็เลยเพิ่นก็เลยสิบ่สัมภาษณ์แม่ครูก็เลยเออบ่เป็นหยังบ่สัมภาษณ์ก็บ่ได้เป็นหยังเพราะว่าแม่ครูจะนำเสนอเนาะค่ะในแนวทางของปู่ดำนำโชคและกะเอ่อคำผ้าผ้าโชคเนาะค่ะแต่ค่ะทีมงานมาแม่ครูก็ให้คือเก่าเนาะค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อค่ะ จะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดให้เนาะค่ะบางครั้งก็ท้ออยู่แต่ว่าก็สงสารผู้ที่เพิ่นติดตามอยู่เนาะค่ะเอ่อจังใดก็ให้แน่เด้อละแม่ครูเนาะค่ะแม่ครูก็บ่ได้เก่งในเรื่องโทรศัพท์สักเท่าใดเพราะว่าตอนเนี้ยแอดมินแม่ครูกลับไปเรียนต่ออีกแล้วเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มมาฟังความฝันนำกันในในเอ่อคลิปนำเนาะค่ะเพราะบางครั้งแม่ครูก็บ่สามารถเขียนไปได้หลายจังซี่เพราะว่าหาศูนย์แม่ครูจะบอกเอาเนาะค่ะบอกเอา เอ่อแม่ครูจะบ่ได้เขียนเป็นการบ้านให้แต่แม่ครูผู้ใดโทรมาก็บอกเลยวิ่งเลยห้ากับเก้าเนาะค่ะวิ่งห้ากับเก้าแล้วก็เน้นที่ห้าเนาะค่ะแต่บ่รู้ว่าล่างหรือบนเนาะแต่แม่ครูมั่นใจที่ห้าแต่ปู่ก็บอกว่าศูนย์เนาะค่ะ ศูนย์ทำยังไงปู่ก็ยังมองเห็นอยู่แสดงว่าเน้นที่ศูนย์แม่ครูก็เลยเน้นเนาะค่ะเน้นที่ศูนย์เนาะค่ะ ค่ะจังใดก็ขอบุขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านที่เขามารับฟังรับชมเนาะค่ะสวัสดีค่ะ